นนะครับแม่เซียนกันพี่น้องเขาเบิ่งคลิปพี่น้องก็สิเห็นนะครับแม่เซียนนี่ตั้งแต่แอดมินได้มาตามเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เข้ามาสองงวดซ้อนแล้วนะครับอ่าเข้ามาสองงวดซ้อนแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่สามนะครับ ที่เฮาสิตามเพิ่นอ่าพี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเฮาด้วยเด้อครับเด้อเดี๋ยวเฮาจะไปอ่าตามแนวทางน้ำเพิ่นนะครับ
แม่เว้าย้อนก็ได้ค่ะ เพราะบางคนอาจจะบ่ได้เบิ่งคลิปนั้น บางคนก็เข้ามาใหม่ก็มีนะคะทางช่องเฮามีทั้งคนใหม่คนเก่าลุงเฮงเพิ่นก็อยากรู้ความเป็นมาว่าคลิปนั้นเป็นมาจั่งใดแม่ฝันจั่งใดอันบางคนเพิ่นถามลูกว่าจั่งซี้นะคะ แม่ฝันว่าไปเอาของในงานแม่นบ่มื้อนั้นน่ะ
จ้ะ
แม่เว้าใหม่เลยค่ะเขาเจ้าอยากรู้ว่าบ้านเลขที่อิหยังไหมไปงานบุญงานอิหยังนั่นแหม
งานบุญก็บ่รู้จักบ้านเลขที่แล้วมีแต่บ้านเลขที่ แม่ละแปดเก้า
บ่ที่ว่าอั่นแม่ฝันเนาะที่คลิปนั้นลูกมาตาม แม่เซียนว่าเป็นงานอิหยังก่อค่ะ
โอ้งานบุญงานแจกข้าวเขาเจ้า
เพิ่นเอาหยังให้แหน่
เขาเจ้าเอาเนื้อเอาลาบงัวเอาเนื้อให้
อืม
นะคะ FC เพิ่นเบิ่งเพิ่นข้องใจว่าคือบ่ถามบ้านเลขที่เพิ่นแหน่ว่าซั้นบ้านเลขที่หลังที่เอาเนื้อเอาหยังให้นั่นน่ะ
บ้านบ้านบ้านเลขที่อั่นเรือนหลังที่เอาเนื้อให้
อัน บ่รู้จักบ้านเลขที่นั่นมีแต่อั่น
อืม บ่รู้จัก
คือไปงานนี่ล่ะ
ก็บ่รู้ว่าเป็น
รู้จักแต่รู้จักแต่บ้านเลขที่แม่อั่นแม่มักนี่ล่ะ ได้ขึ้นไปเฮือนเพิ่นนั่น
โอ้ที่ขึ้นไปเรือนเพิ่น
เออไปขึ้นไปเฮือนนั่นเพิ่นสิทำบุญหาลูกชายเพิ่น
ค่ะ
ก็เลยอั่นขึ้นไปขึ้นบันไดไปเฮือนเพิ่นนั่นน่ะบ้านเลขที่เก้าสี่หมู่เก้า
ค่ะเก้าสี่หมู่เก้า
บัดนี้ก็มาฝันต่ออีกก็อั่นฝันว่าอั่นยายมักกับลูกชายแม่เพิ่นไปเก็บเห็ดอืมฝันเห็นนั่นเฮือนหลังนี่ล่ะ เกี่ยวกับ
ค่ะค่ะ
คนผู้นี้ล่ะเพิ่นเพิ่นตายไปแล้วล่ะ
ค่ะ
แม่มักเพิ่นนั่นเก็บเห็ดกับลูกชายเพิ่นลูกชายเพิ่นก็ตายคือกันนะ
เอาเรือนนี้ตายเบิดซุคนแล้วติแม่
ตายสามคน พ่อก็ตายแม่ก็ตาย
แต่ว่าในฝันคือเพิ่นบ่ทันได้ตายเดะ
ลูก คือเพิ่นบ่ทันตายนี่ล่ะคือเพิ่นไปเก็บเห็ดนี่นะ
เพิ่นได้เฮ็ดหลายบ่คะ
เพิ่นก็ได้เห็ดหลายอยู่
มื้อนั้นหนูมาถามแม่ก็ฝันว่าไปเรือนเพิ่นขึ้นไปบนบ้านเพิ่นบ้านเลขที่หลังนี้บ้านเลขที่เก้าสี่หมู่เก้าบัดใกล้มื้อมาแม่ก็ฝันว่าเพิ่นไปเก็บเห็ดก็ก็คือบ้านหลังนี้
ฝันว่าเพิ่นไปเก็บเห็ด เด้อกับบ้านหลังนี้ล่ะ คนบ้านหลังนี้ล่ะ
อืม
ไปเก็บเห็ดกับลูกชาย
ค่ะ
ลูกชายก็ตายไปแล้ว แต่ว่า ตอนเพิ่นตายอายุเพิ่นสี่สิบแปดปีเด้
บ่ค่ะ
เอาคือฝันคือฝันเกี่ยวแต่คนไทเฮือนนี่แท้ฮะ
บ้านเลขที่เก้าสิบ
คือฝัน
เนาะ
สี่
เกี่ยวเฮียนนี่คือเก่าแม่ยายมักฝันเห็นบักอัน
เออ ฝันเกี่ยวแต่เฮือนหลังนี้
ยายพร
หมู่เก้าตอนเพิ่นตายอายุเท่าใดก็แม่สี่สิบแปด
สี่สิบแปด
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่เก้าสิบสี่หมู่เก้า
อ๋อ
ลูกชายเพิ่นนั่นยี่สิบสองปีตอนตายนะ
อ๋อลูกชายเพิ่นตายตอนยี่สิบสอง
เก้าสี่
แม่ฝันว่าเขาเจ้ากลับมาคือคนบ่ทันตาย
หมู่เก้า
กลับมาก็มาเก็บเห็ด
จ้า มาเก็บเห็ด
อายุลูกชายเพิ่นยี่สิบสองปีติ
ยี่สิบสองปี
อายุอันผู้ใดค่ะสี่สิบแปดแม่
สี่สิบแปดผู้แม่ตายตายหลายปีแล้ว
โอ้
เดี๋ยวนี้ก็สิได้
อันนี้แม่
หกสิบแปดหกสิบเจ็ดแล้ว
ลูก
โอ้เอาตอนตายแม่นบ่
เอาตอนตาย
อายุตอนตายอายุตอนตายนี่
อายุตอนตาย
สี่สิบแปดเนาะครับเนาะ
จ้า
สี่สิบแปดลูกชายอายุยี่สิบสองเนาะ
จ้า
โอ้เฮือนหลังนี้ตายหมดทุกคนแล้ว
เหลือคนเดียว
เหลือคนเดียว
ยัง
เหลือ
ยังบอกพ่อล่ะ
ลูกชายใหญ่
เหลือคนเดียวบัดคนบ่อั่นบ่เต็มปานใดนะคนบ่นั่น
โอ้คนบ่เต็ม ครับเป็นคนบ่เต็มเนาะ
เร่ร่อนไปอยู่หากินตามมันนั่นอืมพ่อแม่ตายเบิด
อืม บัดที่นี่มีความฝันหยังอีกบ่ครับถ้าหันมามีเซียนได้ฝันอีกบ่ครับ
ก็บ่ฝันอีกแล้วก็ฝันว่ายายมักไปเก็บเห็ดนี่แหละ
อ๋อก็มีแต่ว่าฝันไปเก็บเห็ดซื่อ
อืม ฝันว่าไปเก็บเห็ด
เลขอยู่เฮียนนั่นล่ะ
ๆอืม
แต่ว่า คันละที่เล่าฝันนั่นฝันว่าฝันว่าได้เก็บเห็ดนั่นตัวเดียวกันกับของแม่เลย
อืม
อืม
เจ็ดหกคันฝันว่าไปเก็บเห็ด
อืม
อืม
เก็บเห็ด
เป็นตีใส่
ฝันเกี่ยวแตะบ้านฝันเกี่ยวแตะบ้านเลขที่นี่บ้านเลขที่เก้าสี่หมู่เก้านี่
จ้า
ทั้งๆที่เขาเจ้าตายไปแล้วก็ฝันเห็นทั้งแม่ทั้งลูก
ก็เห็นทั้งแม่ทั้งลูก
คนที่แม่ฝันว่าเพิ่นกลับมาแล้วมาไปเก็บเห็ดอายุเพิ่นสี่สิบแปดตอนเพิ่นตาย
เก็บเห็ด
แต่ว่าลูกชายเพิ่นอายุยี่สิบสองนะคะ แม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไปเก้าสี่นี่
บ่ซื้อมีแต่หลานซื้อแตนเอิ้นเออหลานซื้ออยู่ว่าซั่นเก้าสี่
บ่ แม่ได้เอาไปเสี่ยงเบิ่งไปฝันดีบ่
ก็บ่บ่ทันเสี่ยงเบิ่ง
บ่ค่ะ บางมื้อลูกว่าสิมาแม่ค้ำว่าอย่ามาเด้อแม่เสี่ยนไปเสียหญ้ามันพะนะ <laughs> เพิ่นบ่ค่อยว่างแน่ว่าซั่น
อันไปเสียหญ้ามันกับหมู่อือ
ค่ะ
มื้อนั้นแดดแดดร้อนแดดนะ
เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยอยู่อุ้ยแดด
อืมแดดร้อน
แดดจนนั่นหน้าหนูไหม้เบิดแล้วโลดเขาเจ้าเอิ้นหยังแดดเดือนห้าเนาะเดือนสี่เดือนห้า
จ้า แดดเดือนสี่เดือนห้าแดดไหม้
ไปเหยียบดินไปมาเหยียบถ่านไฟ ร้อนร้อน
ร้อนตีนก็ร้อน
บ่บ่อยากพากรถอันแดดช่วงนี้
อืม
ไปไสมาไสก็ยาก
หลานชายจนว่าว่าเนาะเฮ็ดประกันไว้นายไว้หลายโลดมื้อนั้นข้อยก็หัวใจเต้นแรงขึ้น
แดด
ข้อยนั่งเซา
แดดร้อนเมื่อย
อืม
วิดเมื่อยแดดอืม
หมู่บ้าน
นะคะแม่ก็ยังฝัน
หัวขวนยายเนาะ
เกี่ยวแต่บ้านเลขที่นี่นะแม่เนาะ
จ้า
บ้านเลขที่เก้าสี่หมู่เก้านี่นะคะ เพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับขึ้นมาเพิ่นก็ตอนเพิ่นตายอายุสี่สิบแปดนะคะ ผู้เป็นแม่อายุสี่สิบแปดผู้เป็นลูกอายุสองยี่สิบสองนะคะ แต่ว่าแม่เซียนบอกว่าฝันว่าไปเอาเอ่อกับเขาวไปเอา เนื้อไปเอาอันนี้บ่มีบ้านเลขที่นะคะ
เอาเนื้อ
เป็นงานเขาเจ้าเป็นงานเขาเจ้าเอิ้นไปเอาเพิ่นก็ไปเอานะคะ แกกกับเขาวแกกเนื้อให้แต่ว่าบ่มีบ้านเลขที่เด้อค่ะเด้อในคลิปนั้นบางคนก็ว่านนทิยาคือบ่ถามบ้านเลขที่นะคะบ่มีบ้านเลขที่นะคะ นะคะเพิ่นฝันจริงๆฝันว่าขึ้นไปบ้านหลังนี้นะคะ บ้านเลขที่เก้าสิบสี่เนี่ยนะคะ
ก็ตัดเลข
เก้าสิบสี่หมู่เก้า
ตัด ตัดเลขโชคลาภนี่ตัดแบบใดบัดที่นี่ตัดเก้าสี่บ่เก้าสี่สี่แปดสองสองบ่
เพิ่นก็ ก็มีส่ำนี้เหรอ
หมู่เก้าคือบ่เอานำนะ
ก็เขียนอยู่แหมหมู่เก้าไหมคะ
เออหมู่เก้าอยู่แต่ว่าเก้าบ่มีครูเอาศูนย์ใส่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เพราะว่าเพิ่นตายไปแล้วเด้
อืม
เอาศูนย์ใส่เลยนะครับ เพราะว่าเก้าบ่มีครู
เพิ่นฝันเกี่ยวแต่เรือนหลังนี้แหม
แม่นบ้านเลขที่
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่หมู่เก้านะครับ
แม่เซียนถือมาแล้ว2งวดซ้อนถ้างวดนี้ถืออีกจะเป็นงวดที่สามบ่แม่
จ้า
นะคะเพิ่นถือมาแล้วสอง
อ๋อเป็นงวดที่สามงวดที่สามก็จะถือหลายเถอะเนาะถือจากหมื่นคนเนาะบัดที่นี่เนาะสิถือหลายหมื่นอยู่
ฝันย้ำอยู่แต่เรือนหลังเดียว
แต่ว่าฝันย่ำแต่เฮียนหลังเดียวก็ให้ถือหลายๆ
อืม
เก้าสี่นะคะ ก็บ่แน่เด้ลุง เลขเก้าห้าห้าเก้าเลขดังไหม
ทุกอย่าง เลขดังมันก็สิรอดมาหันละ
ถ้ามันเตะออกเก้าสี่นี่
มันสิรอดมาเก้าซี่นั่นแหละแต่ว่าบ่ทันได้ปากอยู่เดี๋ยวนี้
เก้าห้าเป็นเลขดังนะคะ เป็นเลขดังห้าเก้าเก้าห้าเป็นเลขดัง
อืม บ่รู้บ่รู้ว่าดังมาแต่ไสจังใดจังดังก็บ่รู้นะครับ
บ่ออกเก้าสี่ไผสิรู้ นะคะ
มันก็สิรอดมาใกล้ๆนี่แหละ
นนทิยาก็มาตามให้แล้วเด้อค่ะเด้อแม่เซียนเพิ่นก็บ่ฝันเกี่ยวบ้านหลังใดนะคะฝันเกี่ยวแต่บ้านหลังนี้นะคะถูกมาแล้ว2งวดซ้อนงวดที่ผ่านมานี่ก็เออตอนฝันต่องวดก็ฝันว่าไปบ้านหลังนี้นะคะ บ้านหลังหลังที่บ้านเลขที่เก้าสี่หมู่เก้านี่นะคะ ใกล้มื้อมาก็มาฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้อีกนะคะ ไปบ้านเพิ่นก็จะไปเก็บเห็ดมาได้เห็ดหลายหลาย คนที่เป็นเจ้าของบ้านเพิ่นตายตอนอายุ 48 นะคะ ลูกชายเพิ่นอายุ 22 นะคะ บ้านเลขที่ 94 หมู่ 9 นะคะ นะคะความฝันแม่เซียนกับฝันสำนีฝันหน่อยๆ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ 1 เมษายน2565เด้อค่ะเด้ออ้าวลุงเฮงจะเว้าอิหยังอีกบ่
บ่มีแนวเว้าครับมีแต่บอกพี่น้องลงทุนเลยนะครับ เด้อจวดได้จวดเลยฟาดได้ฟาดเลยผู้ใดไปพ้ออยู่ไสเก็บไว้รถนะครับ เด้อตัวเลขอยู่ในนี่ล่ะบ่ไปไกลบ่ออกหนี้จากนี้ล่ะเก้าหาบ่ลงไปว่ามันดอกมันดัง เขาเจ้าบ่ให้ออกเขาเจ้าสิออกเสียบๆไปทั้งข้างนี่ล่ะ อืมผมก็มักน้ำอยู่ตัวนี้มักแห้งมักแห้งมักหลายพร้อม เลขตัวนี้นะครับเก้าซีนี่นะครับ เพราะว่าจากว่าจากปีแล้วท่านได้ออกจักเถื่อนะครับอืมก็สิลองลงทุนเบิ่งอยู่ดอกไปพ่อสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องก็เก็บไว้นะครับเด้อหาซื้อมาเก็บไว้หาเทียเป็นโชคลาภหาเทียเฮามีโชคกับเมเซียนในงวดที่สามเนาะครับเนาะเอ่อจังใดก็ขอให้พี่น้องที่เข้ามารับชมโชคดีโชคหมานทุกขั้นทุกคนเด้ออย่าเจ็บอย่าจนขอให้ร่ำร่ำรวยรวยๆให้ถือหวยงวดวันที่หนึ่งเมษายนน้ำกันทุกท่านทุกคนเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ
นนทิยา.